สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกริชพลเดชวิสัยคลิปนี้ก็จะบันทึก ชื่อบุคคลเหล่านี้นะครับไว้ในความทรงจำว่าครั้งหนึ่ง เขาเคยพูดอะไรไว้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันท้ายเรื่องว่าบุคคลเหล่านี้เขาพูดเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน หรือพูด เพื่ออะไร กันนะครับในเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทที่นายกเศรษฐาบอกจะแจกให้ทุกคนอายุตั้งแต่16 ปีขึ้นไป ตอนหลังก็มาเปลี่ยนกติกาแล้ว ว่าจะไม่แจกให้ทั้งหมดแล้วจะแจกให้เฉพาะคนที่ มีเงินเดือนน้อยกว่า 70,000 แจกให้คนที่มีเงินในบัญชีรวมกันแล้วน้อยกว่า 500,000 กติกาใหม่แล้วก็บอกว่าไม่ได้สงเคราะห์คนจนแต่สิ่งที่พวกมึงทำ นั่นแหละ คือสงเคราะห์คนจนนะจะบอกให้แล้วจะบอก พวกมึงให้นะทั้งหมดเลยนะไอ้กรรมการทั้งชุดนะว่าคนมีเงิน 500,000 บาทเนี่ย ในฝากในบัญชีไม่ใช่คนรวยนะเว้ยคนรวยต้องแบบพวกมึง พวกมึงมีกันคนละ5 ล้าน10 ล้าน100 ล้าน1,000 ล้านนั่นคือพวกมึง เข้าใจไหม ไม่ใช่คนที่มี 500,000 บาทคือคนรวย มึงต้องดูประกอบด้วยนะเศรษฐา นายกเศรษฐาคือไหนว่าฉลาดนักฉลาดหนาไงมึงดูประกอบด้วยคนที่ มีเงินในบัญชี 500,000 เขามีรายได้เดือนเท่าไหร่ เกิดเขามีรายได้เดือนละ10,000 บาทเขาเป็นข้าราชการบำนาญไง มี10,000 กว่าบาท นะ แล้วเขามีเงินเก็บ 500,000 เขาไม่ควรได้ ดิจิทัลวอลเล็ตเหรอไง ไม่ควรเลยไงมึงต้องเอามาประกอบด้วยเว้ย อ่ะ แล้วถ้าคนมีเงินเดือน 70,000 บาทอ่ะ แต่แม่งไม่มีเงินฝากเลยอ่ะมีเงินฝากแม่ง หลักพันอ่ะ มึงก็เอามาประกอบด้วยหรือเปล่าวะ อ่ะ ก็งงๆอ่ะดูแล้วแม่ง เรามีนายกรัฐมนตรีแบบนี้ เรามีคณะทำงานของนายกแบบนี้และประเทศชาติ มันจะไปได้หรือวะ กูจะคิดถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยนะ เอาจริงคิดถึงมาตังหงิดตังหงิดแล้วนะ <laughs> จริง มาเหมือนกับเราอ่ะเขาเรียกอะไรวะ เลือกมากอ่ะ เลือกมากอ่ะ เวลาเราเป็นลูกน้องอ่ะมีหัวหน้ามาโอ้ไอ้นี่ก็ไม่ดี อ่ะคนใหม่มาอ้าว คนเก่าแม่งดีกว่าอะไรทำนองนี้ อ่ะก็ต้องทนอยู่กันไปแล้วกัน เอามาพูดถึงคนที่ต่อต้านโครงการนี้ไอ้นี่มันต่อต้านคือไม่ให้เกิดเลยนะ ไปมา ไอ้นายกเศรษฐา ยังดีกว่าไง คือจะจ่ายไงคนเขารอความหวังเขารออยากได้10,000 บาทไงหมื่นจะเป็นดิจิตอลจะเป็นหาเหวยี่อะไรก็ตามให้เขาซื้อของได้จะไปใช้นู่นใช้นี่ ยังไงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาใช้ที่มันใช้ได้เขาต้องการ 10,000 บาทมันเยอะมากๆนะแล้วเดี๋ยวพูดถึงเศรษฐาหน่อยไอ้การที่ กำจัด พื้นที่อ่ะ กูอยู่ ขอนแก่นเนี่ยแต่กูไปทำงานภูเก็ตอ่ะเพราะกูไม่มีจะแดกอ่ะ แล้วกูก็ต้องกลับมา ค่าจากภูเก็ตกลับมาขอนแก่นเนี่ยกระจอกกระจอกก็ 2-3 พันเนี่ยเพื่อที่จะมาใช้10,000 บาทเนี่ยนะ ไปกลับแม่งก็เปิด 4-5 พันเนี่ย มันก็ต้องดูตรงนี้ด้วยดูเป็นเคสเคสไปด้วยนะ ใช้สมองหน่อยถ้ามึงไม่มีความสามารถเนี่ยมึงไล่ออกไปมึงเอาทีมงานชุดใหม่เข้ามาคนเก่งๆเขามีเยอะถ้ามึงคิดได้แค่นี้นะจะบอกให้ อ่ะตอนนี้มาดู เอาทีมงานของพรรคก้าวไกลก่อนพรรคก้าวไกลก็เรียงหน้ากระดานออกมานะครับตั้งแต่ณัชชานะ ณัชชา ก็เป็นสสกทมนะ ก็บอกว่าเป็นการขายฝัน นายกรัฐมนตรีสับขาหลอกประชาชนมั่นใจโครงการดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทไม่สำเร็จแน่นอนอันนี้ณัชชานะ ตัวตึงของพรรคก้าวไกล สิริกัญญาแน่นอนอย่างไรพูดไปหลายคลิปแล้วตนตั้งข้อสังเกตว่าการที่รัฐบาลเลือกทางนี้เพราะไม่ต้องการให้โครงการนี้สำเร็จ แต่ต้องการให้เข้าทางนักร้องต่างๆเพื่อหาทางลงให้สวยงามของโครงการที่มาถึงทางตันโดยสมบูรณ์แล้วนะ วันนิดาสสชลบุรีก้าวไกล สำนักวิเคราะห์เศรษฐกิจส่วนใหญ่นี่คือใครวะ อยากจะรู้น่าจะบอกมาด้วยนายกนายขออาจารย์นู่นอาจารย์นี่ด็อกเตอร์นู่นด็อกแต้นั่นบอกมาด้วย คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจประเทศไทยจะขยายตัว แสดงให้เห็นว่ายังไม่มีเหตุผลและความจำเป็นใดที่รัฐบาลจะนำเงินจำนวนมากมหาศาลมาแจกกับประชาชนผู้กระตุ้นการบริโภค อันนี้สิทธิพลบัญชีรายชื่อไอ้ทีมเศรษฐกิจของก้าวไกล ก็บอกว่า 99 นักเศรษฐศาสตร์นักวิชาการและคณาจารย์ท้วงติงนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเป็นนโยบายสร้างความไม่เป็นธรรมในสังคม เศรษฐีมหาเศรษฐีใครอายุเกิน 60 ล้วนได้รับแจกหมื่น เงินหมื่นว่าวันนี้เศรษฐกิจไม่ใช่อยู่ระดับที่เรียกว่า หัวใจ วายหัวใจล้มเหลว ยังไงวะ ไม่เป็นธรรม ไอ้อย่างนี้ที่เป็นธรรมอ่ะ ไอ้ที่แรกๆแจกแม่งทุกคนอ่ะอายุ16ขึ้นไปมึงจะมีพันล้านก็ได้อันนี้คือถือว่าเป็นธรรมนะเว้ยไม่เป็นธรรมตรงไหนวะสับสนหรือเปล่าวะโอเค อันนี้มันพูดก่อนที่เขาจะกำหนด เอาคราวนี้มาสวมั่งสวก็มีความรู้เรื่องนี้นะ ไม่ได้ยกมือให้นายกเศรษฐาอย่างเดียวไม่ได้ยกมือให้พลเอกประยุทธ์อย่างเดียวนะมีความรู้เรื่องเศรษฐกิจด้วยนะ ไม่เห็นด้วยที่แจกเงินเหวี่ยงแหทุกกลุ่มเป็นนโยบายไม่สร้างความเป็นธรรมแน่ทำให้ภาวะเงินพุ่งขึ้นเงินเฟ้อพุ่งสูง สิ่งที่รัฐบาลควรทำคือเน้นการใช้จ่ายภาครัฐ การส่งออกการลงทุนภาครัฐพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นโยบายแจกเงินเป็นความเลื่อนลอยที่กระตุ้นเศรษฐกิจเป็นความคาดหวังเกินจริง การใช้เงินของรัฐแจกหรือโอนจะมีมูลค่าต่ำกว่าตัวคูณในการลงทุนภาครัฐขอให้ ถอยโครงการนี้นำเงินไปใช้ในทางที่เหมาะสมของประเทศนี้ต่อไปมึงคงจะบอกพวกมึงไว้ก่อนนะว่าน่าจะเลือกพิธานะ ไอ้พวกสวทั้งหลายยังมีหน้ามาคุยถึงเรื่องนโยบายของรัฐบาลอีกนะชนินทร์รุ่งแสงผมเคยได้ยินแต่ชื่อพ่อเราชนะรุ่งแสง อันนี้อยู่ประชาธิปัตย์ นโยบายดิจิทัล 10,000 ที่ยังไร้ทิศทางที่ชัดเจนตอบไม่ได้ว่าใช้เงินงบประมาณส่วนไหนเขาตอบมาแล้ว จนนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์กว่า100 คนรวมถึงอดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติอดีตรัฐมนตรีคลังออกมาคัดค้านนโยบายนี้นี่ภาระผูกพันนี่พวกอดีตไง มันเป็นพวกอดีตทั้งนั้นแหละ ไอ้นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยกว่า100 คนนักวิชาการแม่งมีหลายพันคนด้วย แล้วก็อดีตผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยไอ้พวกอดีตพวกนี้มันจะเก่งตอนมันเป็นอดีตอะตอนมันไม่เป็นอดีตมันไม่ค่อยเก่งอะ <laughs> รสนาไอ้นี่กปปสตัวตึง ตัวแม่นะเคยเป็นสวนะเว้ยได้รับการเลือกตั้งนะเว้ย ยื่นต่อประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินให้ตรวจสอบกรณีแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท ของรัฐบาล นะแล้วก็ไปคล้องจองคือรสนานี่มีความคิดเหมือนศรีสุวรรณเลยนะ ก็แสดงว่าสินเสมอกันความรู้ความอ่านพอๆกันศรีสุวรรณก็ร้องผู้ตรวจการแผ่นดินเหมือนกัน แล้วก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เรื่องดิจิตอล10,000 บาท เพราะว่าต้องออกพรบเงินกู้ 500,000 ขัด ธรรมนูญพรบวินัยการเงินการคลังหรือไม่ อันนี้เป็นบางส่วนนะแต่ผมมาดูแล้วนะมันเป็นคนที่แม่ง มันเกลียดเพื่อไทย <laughs> จริงดูไปดูลึกๆไปดูกำพืช เอ๊ะเป็นเรียกกำพืชอะไรวะไปดู ผลงานการทำงานการเสนอการ วิเคราะห์อะไรในอดีตอะ พวกนี้เกลียดพรรคเพื่อไทย ส่วนพรรคก้าวไกลนั่นเป็นหน้าที่ พรรคประชาธิปัตย์เป็นหน้าที่ ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ร่วมรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์จะไม่พูดแบบนี้ ไม่เห็นมีพรรครัฐบาลพรรคไหนแม่งออก มาโจมตีเลย ก็แค่ไม่พูดถึง อ่ะ แต่ก็ไม่สนับสนุนก็เฉยๆ พอสำเร็จ ก็ค่อยบอกว่าเห็นด้วยไม่สำเร็จก็บอกว่ากูว่าแล้วอะไรทำนองนี้แล้วก็เป็นเรื่องของการเมืองครับแต่ผมจะบอกให้คนพวกนี้นะ ไม่ต้องการให้ประชาชนได้10,000นะก็ให้จำชื่อคนพวกนี้ไว้เพราะคนพวกนี้ดูแล้วไม่มีใครเดือดร้อนเลยนะ เงินหมื่นของเขาคนที่พูดทั้งหมดนะ มัน มันแม่งเหมือนเงินร้อยเงินพันของพวกเราครับเพราะเขาไม่เห็นคุณค่าหรอกครับว่าหมื่นนั้นมันเยอะมาก อย่าว่าแต่หมื่นเลยมึงไม่เคยจนมึงไม่รู้หรอก20 บาทแม่งเยอะมากเวลาไม่มีแดกข้าวนะไปคุยในรถไปคุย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 หาเศษตังค์ หาเศษเหรียญบาท2 บาท5 บาท10 บาทโอ้รวบรวมแล้วได้20 บาทอ่ะ จะไปกินก๋วยเตี๋ยวแม่งก็ไม่ได้20 บาท อ่ะ จะไปกินข้าวแกงแม่งก็ไม่มี20 บาทมันมี30 40 50มาก็ไปซื้อข้าวมาถุงหนึ่งก็10 บาทแล้วอีก10 บาทแม่งไปซื้อไข่ต้มไข่ต้มแม่งเดี๋ยวนี้ก็ลูกละ10 บาทแล้วนะอ่ะเป็น20ขอน้ำปลาเขาหน่อยใส่ไป20 บาทก็แดก ได้อิ่มมื้อนึงแล้วมึงเข้าใจไหม ว่าเงินหมื่นมันเยอะนะแต่สำหรับพวกมึงแม่ง มึงก็สนุกอ่ะมึงก็โจมตีมึงก็ด่ากันไปมันก็รัฐบาล มันจะชิบหายวายวอดมันจะมีเงินเฟ้อไม่เฟ้อหรือหาเหวที่อะไร มันก็เป็นหน้าที่ของมันหรือเปล่าวะ อ่ะพวกกูต้องการ10,000 บาทอ่ะ ก็เท่านั้นแหละแล้วทำไมแต่ก่อนแม่งก็กู้เงินมาซื้อเรือดำน้ำซื้อเครื่องบินซื้อหาเหวเหี้ยอะไรเยอะแยะมากมายหมดกับโควิดไปเท่าไหร่อ่ะ หมดไปแบบว่าไม่ควรหมดซะด้วยซ้ำไปนะบางเราก็ลองผิดลองถูกอ่ะแล้วยังไงมึงไม่เห็นออกมาว่าอะไรเลยตอนนี้พอพวกกูอ่ะจะได้คนละสัก10,000 บาทจะเป็นเงินดิจิตอลจะเป็นเงินสดเงินต้นตีนอะไรก็เรื่องของมันอ่ะจะใช้ไอ้นู่นไม่ได้ซื้อทองไม่ได้เติมน้ำมันนั่นก็เรื่องของมันอ่ะเอามาใช้จับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวแดกได้อ่ะ10,000แม่งอยู่ได้อ่ะอยู่ได้แม่งจริงๆแล้ว3 เดือนนะเว้ยสำหรับคนจนนะเว้ย กูจะบอกให้10,000เขาก็ไปซื้อตุนไว้ซื้อข้าวสารอาหารแห้งซื้อแม่งตุนไว้มาม่งมาม่าหายแล้วตุนไว้อะแม่งอยู่ได้นานนะเว้ยพออยู่เสร็จปุ๊บเขาก็มีแรงออกไปทำงานไปหาแดก ไปหาตังไปอะไรไม่ต้องมาพะวงเรื่องนี้ซื้อนมให้ลูกอะไรทำนองมันก็น่าจะซื้อได้เปล่าวะนมให้ลูกอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแล้วมึงจะมาค้านทำไมวะมาค้านทำวิสางวิมานอะไรวะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับมาจะมาอ้างเรื่องกฎหมายกฎบทกฎหมายโอเค ก็บันทึกไว้แล้วกัน ในช่องกริชโพสต์ชาแนล ไอ้คนพวกเนี้ยที่มันต่อต้าน นะเดี๋ยวสรุปอีกที ที่มันต่อต้านนะ ณัชชา สิริกัญญา วรรณิดา สิทธิพล นายแพทย์เจต ชนิน รสนา ศรีสุวรรณ เอาแค่นี้ก่อน นะคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่เสนอในแง่มุมของผมอย่างนี้แหละครับ ใครจะชอบก็ชอบไม่ชอบ ก็ไม่ชอบ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้มีผลกระทบกระเทือนอะไรอย่างน้อยก็ขอให้ดูกันอยู่เข้ามาด่าก็ว่ากันไปด่าแบบเสียหายหายก็ได้นะไอ้พวกด้อมส้ม ทั้งหลายไอ้พวก ด้อมแดงทั้งหลาย สลิ่มทั้งหลายอะไรพวกนี้ก็ด่ากันมาครับไม่ว่ากันอยู่แล้ว นะ เราก็ยอมรับอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ มาซื้อหนังสือผมหน่อย หนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มนี้ราคา290 บาทนะครับผมเอาเงินไปเข้ากองทุนอิสระพลกองทุนนี้ ดูแลผู้ยากไร้กับหมาจรจัดครับผมถึงรู้จักคนจน ดีกว่า ทุกคนนะ ยกเว้น คนจนจริงๆครับ <laughs> คือเราไม่รู้จักเขาดีเท่ากับตัวเขาเองว่าจนยังไง ว่าแม่งสลัมเป็นยังไง อยู่บ้าน ใต้ถุนบ้านไป ทำบ้านกุโรโกโสอยู่ ตรงน้ำคำในฉลามน้ำคำแม่งมีลูกน้ำมันมีเศษขยะมันเหม็น มันเป็นยังไง เวลาจะแดกข้าวมันแดกยังไงซื้อราดหน้ามา1 จาน แดกกัน4 คนพ่อแม่ลูก ราดหน้านะ มีเส้นด้วยนะ แล้วก็เอาข้าวเปล่า4 จานแล้วก็แดกกัน พ่อแม่ก็ให้ลูกแดกก่อน ตัวเองก็แดกน้ำ เอาน้ำใส่ข้าวกินใส่น้ำปลา นี่นะครับคนจน เข้าใจไหม เงินจะไปช่วยเหลือช่วยไม่ได้มากหรอกครับ แต่ก็ให้เขาประทังชีวิตได้เพื่อต่อสู้กับวันใหม่ นะ แล้วก็ไปช่วยไอ้หมาจรจัดทั้งหลายก็ให้มันกินแบบ ให้มันกินเป็นออเดิร์ฟอ่ะไม่ได้เลี้ยงมันดูแลมันอย่างดีเพราะเขามีเจ้าหน้าที่ดูแลกันอยู่แล้ว นะ ก็เลย ขายหนังสือเล่มนี้ครับผมตั้งเป้าไว้ 10,000 เล่ม และต้องได้ด้วยและผมมั่นใจว่าได้ด้วยจะได้มีเงินเข้ากองทุนเยอะๆจะได้ดูแลผู้ยากไร้เยอะๆดูแลหมาจรจัด เยอะๆครับผม ไอ้เงิน10,000เนี่ยที่ผมจะได้เนี่ยผมก็จะมาเข้ากองทุนอิสระพล นะ อ้าว ซื้อ หลายๆเล่มนะ ซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายเพื่อนร่วมงานลูกน้องนะ มันใกล้ปีใหม่แล้วซื้อไปเป็นของขวัญปีใหม่นะครับผมและได้บุญได้กุศลด้วย ได้2 เด้ง ทีเดียวครับติดต่อผมได้3ช่องทางครับ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยไลน์แล้วก็โทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์สับเบอร์เดียวกันครับขึ้นหน้าจอ นี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง นะครับดูโฆษณาท้ายคลิปก่อนนะครับไม่ถึงนาทีเองมีสินค้าหลากหลายเยอะแยะมากมายวันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์เรื่องกล้วยตากครับ กล้วยตากบางกระทุ่มซึ่งอร่อยมากกล้วยจะปลูกที่ไหนไม่สนใจหรอกครับแต่ต้องมาตากที่แดดของบางกระทุ่มครับอร่อยจริงๆนะผมได้รับฉายาว่ายูทูบเบอร์ขายกล้วยตากจาก วันอยู่บำรุงนะครับผมภาคภูมิใจมากๆเลยทีเดียวครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอให้มีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ